โอเค สบายดี มื้อนี้พบกับช่องข้าพเจ้า KHIET CV IT PUADHUA อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาแนะนำการสร้าง QR Code ไปเฮ็ดกันเลย แรกๆให้ทุกคนเข้าเบราว์เซอร์เนาะ เบราว์เซอร์ใดเบราว์เซอร์หนึ่งก็ได้เนาะ ข้าพเจ้าเข้า Google Chrome เนาะ และให้ทุกคนพิมพ์คำว่า เอ่อ นี่เนาะ QR Code Generator เนาะ ไปฮอดหน้านี้ ให้ทุกคนคลิกใส่เว็บไซต์ตัวทำอิฐเนาะ นี่ คลิกใส่ตัวนี้ เห็นแล้วเนาะ คลิกใส่เลย นี่คือหน้านี้ให้ทุกคนไปเอาลิงก์ที่ทุกคนจะสร้างเป็น QR Code เนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะลองลิงก์ เอ่อ ช่อง YouTube ของข้าพเจ้าเนาะ Copy ไปเลย Copy แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามานี่ เรามาวางใส่นี้เนาะ ใส่อันนี้ วางใส่นี้ กด Ctrl V เลย นี่ มันจะคำนวณเนาะ นี่มันจะได้แล้วเนาะ QR Code นี่ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น QR Code ที่เราสร้าง QR Code ของ YouTube มาเนาะ เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดเนาะ ทุกคนจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วเนาะ เราจะเปลี่ยนรูปแบบของ QR Code แบบนี้ สามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเนาะ ข้าพเจ้าจะเอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ และฮอตแล้วและวางได้แล้วให้ทุกคนดาวน์โหลดเนาะ คลิกเข้าไป มันบอกให้ Sign up เนาะ เราบ่อยาก Sign up เนาะ ก็คลิกอีก นี่เนาะ มันดาวน์โหลดแล้วเนาะ นี่มันจะดาวน์โหลด มันจะมาอยู่นี่เนาะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดขึ้นเลย เดี๋ยวเรามาลองสแกนเบิ่งทางโทรศัพท์เนาะ มันจะขึ้นเป็นสองเนาะ เดี๋ยวเราสแกนลองเบิ่ง นี่เนาะ นี่กำลังสแกน เดี๋ยวมันจะเข้าไปหน้า YouTube อันนี้เห็นบ่ มันจะเข้าไปหน้า YouTube ของเราเนาะ ให้เราสร้าง QR Code ให้มัน เดี๋ยวข้าพเจ้าขอจบคลิป ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากทุกคนกด like กดแชร์ กด Sub เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ.